นั่นคือหมูน้อย พุ่งมาแล้ว อืมเป็นไงแล้วเจ็บไปแล้ว ถ้าจะซิ่งขนาดนี้ โอ้ย เบาได้เบาเพื่อน
มาดูเขาตัดโฟมกันบ้างดีกว่า ถ่ายไปโอ้โห ดูง่ายนิดเดียว อันนี้น่าจะร้อนนะเนี่ย แล้วก็ทำบล็อก บล็อกอิฐหรือเปล่า เออ ทำไมดูง่ายจังเลย แล้วก็ทางเดินนะครับ โปะๆด้วยปูนครับ เทๆไป แล้วก็อันนี้มันน่าจะเป็นเครื่องตัดต้นไม้ของต่างประเทศนะครับ บ้านเราไม่เห็นมีอย่างงี้ครับ งบประมาณน่าจะไม่พอ เกี่ยวอะไรวะเนี่ย ขูดถนนครับ ไม่รู้ว่าอันนี้ปรับปรุงหรือว่าทำใหม่ เอ้า มันต่างกันตรงไหน อันนี้ภาคไม่ทันครับ ผ่านไป <laughs> ทุบถนนครับ อืม น่าจะสร้างใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้โห เศษฝุ่นอุดท่อ อันนี้เอาไม้ไผ่มาเรียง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 นะครับ น่าจะทำสวนผักรั้วบ้านสักอย่าง อย่างไว ต่อไปอันนี้คือวิธีตัดถังนะครับ อืม น่าจะไปรีไซเคิลหรือเปล่า ไม่รู้ ทำกระถางต้นไม้หรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันง่ายจังเลย วนๆๆครับ แล้วก็ อันนี้ผมไม่รู้ว่าคืออะไร แต่ว่ากระจายเลยเชียร์ อันนี้น่าจะทำทางรถไฟนะครับ โอ้โห อย่างซิ่ง แล้วก็เลื่อย อันเล็กนิดเดียวนะครับ แต่ประสิทธิภาพไม่เล็กนะครับผม ทำไมดูง่ายจังวะ ต่อไปอันนี้น้ำพุนะครับ อันนี้ต้องบ้านคนมีตังค์หน่อยนะครับ ถึงจะเอาไปไว้ได้นะเนี่ย ต่อไปทำผิวถนนให้ขรุขระโดยใช้ไม้กวาดนั่นเอง อื้อหือ นวัตกรรมสุดล้ำ และนี่คืออะไรผมก็ไม่รู้ สีเขียวนะครับ อืม เครื่องจักรทำงานไป กระเช้าลอยฟ้านะครับ ผมไม่รู้ว่าตำแหน่งเขาคืออะไร แต่ว่ามันน่าหวาดเสียว นี่คือวิธีการเก็บคนเดียวหลายๆอันนะครับ แล้วก็พ่นสีถนน อืม ทางม้าลายก็ไม่ใช่ คืออะไรวะ นี่ไง ปิ้งย่าง เหมาะสุดๆ เรามาดูเขาล้างรถกันบ้างดีกว่า อื้อหือ กระบะท้ายอย่างรวดเร็วนะครับผม ตอนนี้ ในเครื่องก็ไม่เว้นนะครับ เขาล้างรวดเร็วมากเลย น้ำยาต้องดีนะครับ แล้วก็ขัดล้อนะครับ ทำไมมันดูง่ายจังเลยอะมาภายนอกกันบ้าง อืม กระบะท้ายก็มี ค่าบริการเท่าไหร่วะเนี่ย ฝาน้ำมันเรียบร้อย อือหือพ่นน้ำยาทั้งคัน ขาวโบ๊ะ แล้วก็ขัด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 นะครับ อืม สองสามรอบ ล้างออก เช็ดให้แห้ง ข้างในกันบ้างดีกว่า โอ้โห ไปลุยไหนมาวะเนี่ย ล้างรถบ้างก็ดีนะ ก็นี่ไงกำลังล้างอยู่ ดูดดูดดูดออกให้หมดนะครับ ถอดเบาะมา ขัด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  ดูดดูดดูด เป่าให้แห้ง อืม เหมือนใหม่ ล้างท่อด้วย แล้วก็เบาะขัดอีกรอบหนึ่ง อืม น่าจะทั้งคัน ด้านหน้าคนขับ ล้างให้สะอาดนะครับ เนี่ยจับบ่อยที่สุดแหละ เชื้อโรคเต็มไปหมดเลย เราต้องขัดให้สะอาด ฝั่งผู้โดยสารก็เช่นกัน อืม เหมือนใหม่ ประตูนี้แบบ อืม สีเหมือนสนิมจะกิน แต่เราก็ล้างให้เรียบร้อย เหมือนใหม่ ขัดขัดขัดขึ้นเงา ให้ดูรถเหมือนใหม่ นี่มันมือสองชัดๆ แต่ว่า อะไรวะเนี่ย ขึ้นเงาทั้งล้อ อือหือ ใหม่สุดๆ